สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาดูช่างน้อยของเรานะคะ
ได้นะครับ
กำลังฝึกแกะเครื่องนะคะ
รุ่นอะไรครับ
เพื่อที่จะ เปลี่ยนหน้าจอนะคะ
กล้าไม่มี ร้านแรกร้านแรก
อันนี้เป็นช่างเป็นค่ะเป็นอาจารย์นะคะ กำลังสอนวิธีการแกะนะคะ ช่างน้อยของเรานะคะทุกคน ไม่รู้จะออกมารูปแบบไหนนะคะ เริ่มจากการขันน็อตก็ดูยุ่งยากวุ่นวายแล้วนะคะ อ่ะจับยังไงคะทีนี้อ่ะจับอ่ะจับแน่นๆจับแน่นๆอาจารย์บอกให้จับแน่นๆขันไว้แน่นๆอ่าเอาขันขัน ขันเข้าขันออกเอาเอาจับก็ไม่ถูกแล้วเอาทำไงดีคะมันยากจังเลยค่ะ โอ้อย่างนี้ถูกไหมคะอาจารย์ โอเคเริ่มเลยค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเอ๊ะเอ๊ะทำไงดีอ่ะอ่ะ อ่าหมุนได้เลยค่ะอ้าวหมุนออกหมุนเข้าซะงั้นอ้าวหมุนออกจากหมุนออกอ่าได้แล้วโอ้ค่อยชั่วหน่อย อ่าขันต่อไปนะคะ อ่าอันที่สาม อ่าอันที่สี่ค่ะอ่า อันที่ห้านะคะ อ๋อที่หกค่ะอ่าอ่ะไม่ได้นะคะ นี่เรามาดูนะคะผลงานจะเป็นยังไงอ่าสเต็ปนี้ผ่านไปนะคะ แล้วให้กำลังใจน้องในตอนต่อไปนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ค่ะเพราะว่าแม่เธอหลายโครงการมากเลยค่ะสามีกับลูกต้องทำงานให้ให้เยอะเข้าไว้นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน